สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรธิดา ศรีทองทรัพย์ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ชั้นปีที่สามค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ แบรนด์ธุรกิจ ชื่อธุรกิจว่ารองพื้นคุมมัน Jovina ค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์รองพื้นนะคะ รองพื้นปกปิดขั้นสุดนะคะ ขนาด สามสิบ มิลนะคะ ให้งานผิวสวยเนียนกริบ ปิดรอยสิว จุดด่างดำ และรูขุมขนได้เป็นอย่างดีค่ะ มีอีกทั้ง อีกทั้งควบคุมความมันตลอดวัน เครื่องสำอางติดทนนาน หน้าไม่หยา ไม่เยิ้ม เกลี่ยง่าย ไม่เป็นคราบ กันน้ำ กันเหงื่อ เนื้อบางเบา ไม่หนักหน้า ให้ความสบายผิว มาพร้อม หก เฉดสี เข้ากับทุกสีผิวคนไทย finish look สวยปังทุกองศา เฉดสี หก สี ที่ Jovina ทำนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ สำหรับคน ผิวสี น้ำผึ้งนะคะ ก็จะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์ห้า และก็ ศูนย์หก ค่ะ ส่วนคนผิวขาวเหลืองก็จะเป็น ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ค่ะ ส่วนคนผิวขาวไปเลยนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ค่ะ แบรนด์ Jovina นะคะ เป็นแบรนด์สำหรับคนไทยค่ะ เพราะว่าเข้าใจทุกเฉดสี แล้วก็ ความมัน แล้วก็ ควบคุมสำหรับชาวไทยที่แดดแรงนะคะ Jovina นะคะ ออกแบบผลิตภัณฑ์เป็นขวดนะคะ และตอนนี้กำลังมีแบบซองค่ะ Jovina นะคะ ช่วยทั้งลดความมันนะคะ ไม่ทำให้หน้าเยิ้ม ไม่ทำให้การเกิดสิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ปกปิดริ้วรอยด้วยนะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะวัยรุ่นนะคะช่วงอายุสิบห้าถึงยี่สิบสี่ปี
กลุ่มเป้าหมายนะคะ จะอยู่ในวัยรุ่นค่ะช่วงอายุสิบห้าถึงยี่สิบสี่ปีนะคะ
ความต้องการคือต้องการลุคผิวสวยใสดูเป็นธรรมชาติไม่หนามองหาผลิตภัณฑ์ที่เข้าใจผิวและใช้ง่าย
ความต้องการคือลุคผิวสวยดูเป็นธรรมชาตินะคะ
มักเผชิญปัญหาสิวหรือผิวมันต้องการรองพื้นที่บางเบาแต่ปกปิดได้ดีค่ะ วัยทำงานจะอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีค่ะ ความต้องการนะคะ มองหาความเรียบหรูดูดีและเหมาะกับลุคทำงาน หรือออกไปพบลูกค้า ต้องการรองพื้นที่อยู่ติดทนไม่หมองระหว่างวันและดูแพงค่ะ จุดเด่นและความแตกต่างทางธุรกิจนะคะ นวัตกรรม เอ ไอ มาวิเคราะห์ลักษณะผิวของลูกค้าในแต่ละอย่างละเอียด เช่น โทนสี ความสม่ำเสมอ จุดด่างดำ ความมัน ความแห้ง เพื่อให้ได้เฉดสีรองพื้นที่ หนึ่ง แมทกับผิวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รองพื้นเฉดสีเฉพาะบุคคล เราไม่จำกัดเฉดสีนะคะ ไว้เพียงที่เบอร์ค่ะ แต่สามารถผสมสีรองพื้นสำหรับลูกค้า ได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งช่วยแก้ปัญหาสีรองพื้นไม่ตรงผิวค่ะ สูตรรองพื้นที่ปรับตามสภาพผิว นอกจากสีที่เฉพาะบุคคลแล้ว เอ ไอ ยังช่วยวิเคราะห์ลักษณะผิว เช่น ผิวมัน ผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย เพื่อแนะนำรองพื้นที่เหมาะสม เช่น แมตต์ ชุ่มชื้น บางเบา หรือปกปิดสูง ประสบการณ์เฉพาะบุคคล ลูกค้าจะได้รับประสบการณ์แบบเฉพาะตัวตั้งแต่ขั้นตอนวิเคราะห์จนถึงการรับผลิตภัณฑ์ค่ะ Marketing ทางการตลาดนะคะ ใช้แพลตฟอร์มหลักค่ะ ได้แก่ Instagram TikTok Facebook เพื่อสร้างแบรนด์นะคะ เป็นคอนเทนต์แบบ before after รีวิวจากผู้ใช้จริงค่ะ Sales Channel ร่วมมือกับร้านทำผมนะคะ คลินิกความงามหรือ Makeup ให้เป็น partner ขายรองพื้น เวชเฉพาะบุคคลให้เป็นค่าคอมมิชชั่นแนะนำลูกค้าค่ะ และเราก็จะเปิดนะคะ บูธตามห้างสรรพสินค้ามหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็งานเกษตรแฟร์ต่างๆค่ะ Business Goal ถ้าสร้างฐานลูกค้ากลุ่มแรกนะคะ แล้วเราก็จะขยายลูกค้านะคะ เปิดจำหน่ายไปบนแพลตฟอร์ม Shopee Lazada แล้วก็พร้อมโปรโมชั่นต่างๆ มากมายค่ะ เพื่อขยายฐานลูกค้านะคะ ระยะสั้นเปิดตัวเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ พร้อมเราจะจัดหาระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ผิว เปิดบนโซเชียลมีเดียหลัก Facebook ไอ จี TikTok ค่ะ ระยะยาวนะคะ สร้างแบรนด์ให้เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีมีความงามเฉพาะบุคคล เป็นที่รู้จักในแบรนด์แรก ๆ ที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาค่ะ สรุปความสำคัญและความน่าสนใจนะคะ เราจะนำ เอ ไอ นะคะ เข้ามาวิเคราะห์ผิวเฉพาะบุคคลค่ะ ผสมเฉดสีเฉพาะคุณไม่จำกัดเบอร์ แล้วก็ปรับผิวตามสภาพผิวมันแห้งนะคะ เจาะกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานทั่วไปค่ะ แล้วเราก็จะขยายนะคะ การตลาดนะคะไปให้ทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ